คือเรื่องที่เราอยากเปลี่ยกายยังไงดีเราดีใจนะที่กายชอบเราแต่ เราขอโทษที่เราตอบรับความรู้สึกของการไม่ได้จริงๆเราตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะมาเจอกันเราอยากจำเรื่องนี้ในแบบที่มันดีๆนะเรามุกอนกันเถอะเนาะแล้วถ้าเราไม่โมปะอย่าทำเป็นรอเล่นดิเราจริงจังอยู่นะแล้วก็จริงจังก็ถ้าจุนอยากมูมจริงๆอะ่ะจุนก็บล็อกเราไปดิ จะมานัดเชออย่างนี้ทําไมอ่ะยังไงจูนก็ตัดสินใจไวแล้วไม่ใช่หรอยังไงอ่ะอยากให้เราพูดอะไรใ้าเราพูดตรงๆเลยอ่ะเราก็คิดนันเรื่องการไม่ใช่ไม่คิดเลย แต่การไม่รกว่าเรารู้สึกแย่แค่ไหนอะเวลาเรามีความคิดที่อยากจะให้พี่ผิดแล้วกับเราอะหรือบางทีเราก็อยากให้เขาไม่คนอื่นไปเลยด้วยซ้ำอะท,ทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย,เ,ลยเขาโคตรด,ดีกับเราทุกอย่างกายอยากให้เราเป็นคนเลวเหรอ เข้าใจเราใช่ปะขอบคุณนะขอบคุณที่จริงที่เข้าใจเรางั้นเราขอตัวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิไหนๆก็วันสุดท้ายแล้วอะกินเบียร์กินเพื่อนหน่อยดิ ถ้าอยางนี้หมดเรากลับนะ